แล้ว มาสิใส่คู่ใด
อุ้ยตัวนี้เป็นตาแพง
<laughs> ใส่ตัวนี้บ่
เออ
มื้อไหนเราก็ใส่สีม่วงอยู่ดิแม่ของเด็กน้อยมีแต่อันเป็นตาแพงพี่น้อง ถือคู่ละหกพันกีบ คู่ละบ่ฮอดซาวบาทสำหรับคู่ละสิบกว่าบาทหกคู่ห้าสิบบาทแม่นบ่
แม่
สิบบาท คู่ละสิบบาท
แม่
เพราะว่าซาวบาทละสิบสองพัน
ใส่ตัวนี้เด้อ
อ๋อคู่ละสิบบาทแม่นแล้วคู่ละสิบบาทเนาะ
แม่ใส่ตัวนี้
เพราะว่า
แม่จะบาตัวนี้เอาไปใส่ไว้แต่ว่าตัวนี้
มันมีหาคู่ หาคู่หาสิบบาทนี่ซื้อ
เอาไว้ไปใส่อยู่โรงเรียน
โอเค โอเคมาแต่งตัวก่อนพี่น้อง แต่งตัวให้น้องเก็บกันนะสักพักแล้ว
ลมจังเลย
อืมโอ้โห สวยจังเลยเซมาก็ได้เบิ้งโอ๊ยสบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้องโอ้ยแก้มกระแตก แต่งตัวให้น้องเกมก่อนสิไปวันเกิดไอ้ทำเซมาพี่หัวเบิ่งอู้มื้อนี้จะแม่นว่าลมทั้งลมทั้งหนาวเมื่อวานนี่ผัดบ่ลมอุ้ยอุ้ยเอามาเหอะ
ระวังส่งขาด
อย่าเฮ็ดอย่าหยอกมา
ไม่ได้ออกตีหมา
ลมเย็นแห้งอหลีมื้อนี้ อากาศก็เปลี่ยนอยู่ทุกมื้อเนาะร่างกายก็ปรับนำบ่ทัน เป็นหวัดเป็นไอ
วิมาพุ่งซุกต้องมาทำดิบเห็นยุ
เบ้อ
โอ
สบายดีป่ะลุ้งแล้วบ่ลูกหล่ะ
มากระโต
ฮะสบายดีป้าลุงหรือยังแค่น้อย
สบายดีป่ะลุง
จระเข้น้อย อุ่นบ่ฮะ
เออ
บ่ใส่เสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งบ่ทางใน
ว้าว
แม่นบ่มันอุ่นอยู่บ่เบิ่งเพิ่น
หางหางมัน
เพิ่นสั่งเค้กให้ไอ้ทำก้อนหนึ่งเนาะแล้วก็ให้ให้แม่เอาใบซาวบาทนะติดเฮ็ดพวงมาลัยสิไปคล้องคอให้ทำแต่ว่าบ่มีซ้ำใบซาวบาทมื้อนั้นก็แลกเบิดแล้วบ่ได้เฮ็ดซ้ำผูกแขนเอา
เออคือเลขเบิด
ผูกแขนเอาลูก แล้วก็สั่งเค้กให้ไอ้ทำนั่นเด้ก็เอาเค้กไปให้ไอ้ทำเป่าแล้วก็ผูกแขนให้อ้าย
บูให้เอาไปเลย
อ้าวมันหลายโพด
อื ม
อุ๊ยหนาวเด้
มันเลยพูดก็เอาลูก
เดี๋ยวอั่นแต่งตัวให้อีร้อยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็สิออกไปโลดเนาะสิบ่ออกค่ำปานใดเพราะว่ามันหนาว
มันเลยพูดก็เอาลูก อื
บ่มาบ่มา
ม
บ่แม่นขี้ควายบ่นี่ฮะมีขี้ควายบ่
บู
หรือว่าสาหัว ตรงใดนี่ก็สาหัว ก็โพดว่าอีลอยผิวแห้งได้ ทาวาสลีนเอาเนาะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่สิทาให้ จระเข้น้อย ถ้าไอ้ทามสิใส่สุดหยังว่า
นี่ใส่สุดละแขน
จระเข้
อือฮึ
จระเข้
จระเข้
เบิ่งค่ะ
จระเข้
จักแล้วเฮ้ย
จระเข้หัวจัก แม่มันแม่มามันกินหมักนาวนะ แม่ มันแม่มามันเห็นหมักนาวนะ
มาก็กินมักนาว
นั่นนะ
อืม โอ้ หนาวอะลีพี่น้องมื้อนี้นะลมก็ลมแรงแรง มาบ้านนี่ล่ะไคแน่
มันกินนี้แล้วก็กินมันกินนี้แล้วก็กินหมักนาวมาก็กินหมักนาว
อยู่ห้วยม่วงนะลมอลีอะหลอ อือ
อู้อย่ามาเรียกหนู
อื้อฮือลมเย็น
เอ๊ะ
มามามาอย่าพาเลี้ยวหันเลี้ยว อืม
ยาวยุ
แล้วติด
ยาว
ติดกิ๊บ กิ๊บสวยๆเลย
ว้าว
เนาะ
ยิบดอกไม้
<laughs> โอเค ติดกิ๊บดอก
กิ๊บไผซื้อให้อันนี้
ไอ้ก้า
ไอ้ก้าสิ
ของขวัญวันเกิด พี่สามีเนาะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันติดผมเนาะแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยว ออกไปพอกันอยู่คุณเนาะ เตรียมตัวเสร็จแล้วไปกันเลยเดี๋ยวมาดู <laughs> เป็นตาสั่งอะไรอะไรมา เป็นตาสั่งแท้ เป็นตาสั่งแท้เอาหมวกขึ้นด้วยเอาหมวกขึ้นแล้วเปียวเลี้ยวมานี่ลูก ใส่เสื้อแขนยาวอีกทางในเพราะว่าอากาศเย็นแห้งมื้อนี้ทั้งลมทั้งเย็น ใส่คือบ่เห็นตา ไหน เอ๊ะ
นี่ ตานี่
<laughs> เออ เออเออเออตายร้อยนั่นคือบ่เห็นตายร้อยนั่น <laughs> จระเข้น้อย จระเข้น้อย จระเข้น้อยจระเข้น้อยแก้มแตก <laughs> ใส่เบอร์ โอ้แก้มแตกจริงๆด้วย ไป บาดมือเย็นให้ลูกไปเสือนะเนาะ
ลอง
ลองเนี่ยถุงมือ โอเคไปแวะซื้อถุงมือ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง เรากำลังสิไปเนาะ ฮู้ อากาศเย็นแรงพี่น้องเอ้ย เย็นแล้วอยู่ยาก ถ้าร้อนนี่สาวชื่นอยู่สบายเนาะ นอนแบบบ่เปิดพัดลมก็ได้ แต่อากาศหนาวนี่บ่ได้ อยู่ยากอีหลี เอ้อผู้สาว
มาสำรอง ประกาศซอมประกาศแน่ซะแล้วแน่
โอ้ยว่าสิมา ว่าสิมาเปลี่ยนผักกาดซ้อมตั้งแต่เว็นนี่ ผัดว่าพาหนีซ้ำ
นี่จะบอก
พาไปลักลี้ได
สะกลับมาค่ะยังต่างมา
บ่ได้พาอยู่เรือนอยู่ซาน ย้านหมู่มาซอม เอ้า เอ้า
มาบังลม
เออ ทางนี้สิไคอยู่ ผู้หาไปแจะผู้หา มันเย็นอีหลีพี่น้องตอนนี้
เออ
ตอนนี้เป็น
ออกไปกล้องเลยเออพาสิได้นั่ง
ซาวเอ็ด องศาเนาะ แต่เป็นซาวเอ็ดองศาที่แบบหนาวแรง เย็นแรง
เงียบเขาชิดซะไม่หันมองก็ตั้งเขต
ตั้งแบบนี้บ่ คือบ่ตั้งยาว
นั่งเลยได้ครับที่นั่งเออนั่งไงเนาะ
อือ นั่งยาว
หมุนอีกไหม
จั่งบ่กรีด
หมุนจะเก้าสิบองศานี่เออนี่มาว่างี้เออเนี่ย
<laughs> แล้วไสว่า สอง
แบบเก้าอี้
ไปเอาตั้ง
เปิดว้าวสองบะ
<laughs> เอาใหม่ติล่ะ <laughs> เพิ่นย้อง เพิ่นย้องเขยใหม่ อ่อมหอยให้แม่เฒ่ากิน
อืมเนี่ย
ดีดีเพิ่นว่า โอ๊ย ไปหางมหอยมาสู่แม่เฒ่ากินพู้นน่ะ
ไปครัวหลายหลาย
อืม หอยขั่วแกงแซ่บนะ
เพื่ออยากมาลองใช้ชีวิตอยู่บ้านลองเบิ่ง
โอ๊ย พาลองจักสองเดือนนี่
แบบบ้านนอกเนาะคนในเมืองเด้
เออ พาลองอยู่จักสองเดือนนี่
อืม ช่วงแพ้เรื่องตะกะแตนบัดที่นี่
ก็ไป
ลมๆหนาวๆแบบ
ก็ไปตั่วสองคนเห็นมันก็บ่หนาว
อุ้ย มันสิบ่ได้แวะแต่เที่ยงนานั่นบ่ฮะ
<laughs> มันก็จั่งบ่หนาวแต่ว่าเนาะ กองเฟืองก็บ่ได้อึด
<laughs>
<laughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง พอดีกำลังมืด อั่น เขาเจ้ากำลังกินข้าวแลงเนาะ เรามานั่งลี้ลมอยู่พี้ อยู่ข้างทางนี้ เพราะว่าทางนั้นมันลมแรงแบบเย็นเย็น เย็นฮอดตับ ขนาดว่าอาบน้ำมาแล้วเนาะ ถ้าบ่อาบน้ำแฮ่งสิเย็นกว่านี้ เพราะว่าเราเป็นคนแบบขี้หนาวแรง หมู่บ่หนาวก็หนาวนะ แบบยามอั่น ยามมันอากาศมันพอดีน่ะเนาะ หมู่น่ะพอดีแต่สาวชื่นรู้สึกแบบเย็นเย็นกว่าหมู่ นั่งท่าจักหน่อยพี่น้อง เค้กก็ยังอยู่นำเอื้อยแสง เอื้อยแสงยังบ่ทันมา บ่ฮู้เขาเจ้าสิเป่าเค้กจักโมงนี่โอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวซื่อยังบ่ทันเห็นเนาะยังบ่ทันเห็นตัวจริงอันเคยใหม่เดี๋ยวเราสิท่าส้มลมปลอมปีกแขะนี่เจ้าของวันเกิด เดี๋ยวเค้กก็ถามมาพร้อมเอื้อยแสงพู้นล่ะพี่น้อง
เค้กกับบ่เซอร์ไพรส์แล้วหูหูจัก
เอ้าก็คงบ่ได้สิเอามาเซอร์ไพรส์เนาะแต่แต่มันมีรูปเจ้าในหั้นได้ทำ
รูปหล่อหล่อเลยบ่
เออให้เอื้อยแสงแต้มรูปเจ้าใส่ท่าเบิ่งโลด
<chuckles>
สิเป็นได
<laughs> ท่าเบิ่งให้รอขนาดเลาส่งให้เบิ่งแล้ว โอเคพี่น้องนั่งท่าเขาเจ้าจักหน่อย
แขน้อยสองตัวหยอกกัน
จ๊ะเอ๋ <laughs> แขส่องไอ้น้อง <laughs> ใส่หมวกเฮ็ดท่าแขดูแขมันเฮ็ดมันเฮ็ดอันนี้บ่มือไดโนเสาร์เออไดโนเสาร์มือมันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดดูเฮ็ดสองข้างเฮ็ดอันนี้ <laughs> แขส่องไอ้น้องมันหนาวพี่มานั่งทางพี่มันจั่งบ่หนาวมาพี่ลูก
ห้องเฮามันยาน
เอามันใหญ่เบอร์หยังของเจ้า
ห้องเฮาสามสิบเซนไอ้เมยสั่งสี่สิบ
ร้อยสามสิบใส่ร้อยสี่สิบบ่นี่นะของอีร้อยใส่ร้อยสิบ
ว่าดอกไผ่น่ะมันฮอดมื้อนี้มันจะเลิกซะแล้วบ่เนี่ยเนี่ย
ดอกไฟวันคริสต์มาสหาทองบ่มันไม่มันทองจริง
ทำอะไรกัน <chuckles>
อู้เห็นอีกแล้ว
หาหยัง
หาหมาหาทอง
ไส
เอ๊ะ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 ผิดอู้ตัวนี้มันดี
<chuckles>
อู้
เอ๊ะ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  <laughs> เห็นแล้วพี่น้องเห็นทางหลัง <laughs> พี่มานั่งเดี๋ยวนี้อยู่โต๊ะพี่
พี่มานั่งพี่
จ้างกับบ่เซอร์ไพรส์แล้วคะแนนผมมือ
ฮะ
ฮัดสิเซอร์ไพรส์วันที่เราก็ฮู้
อิหยังเค้กนะ เขาคนมาแล้วบ่
เขาเขาเขากำลังแฮปปี้เบิร์ดเขากำลังแฮปปี้เบิร์ดยากเวลา
ทำ ทำ แม่นลุงอยู่อันนั้นนะฮะ แม่นลุงอยู่
ไม่ใช่
ในห้องน่ะแม่นลุงอยู่ ฮะ <laughs> แม่นลุงเจ้าอยู่บ่ แล้วชื่อหยังเลย บ่จักหลานก็บ่รู้ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนอันเป่าเค้กพู้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิบ่ได้ถ่ายยาวเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า โดย
อยากไปหมองหมองน่ะกระเจ็บ
บ่ไปลูกบ่ไป